ครับสวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดร.กายภาพบำบัดปริญญาเลิศสินไทยครับเป็นอาจารย์ประจำภาควิชากายภาพบำบัดคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ จากภาพที่ได้เลือกมานะครับก็จะเป็นห้องบรรยากาศการเรียนการสอนนะครับของนิสิตกายภาพบำบัดรุ่นที่1นะครับก็ย้อนไปสักประมาณปี 2543-44 นะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยทางภาควิชายังไม่มี ตึกเรียนของตัวเองนะครับก็ได้ไปใช้อาคารเรียนนะครับของคณะแพทยศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับช่วงนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่มีอาจารย์ประจำเนี่ยประมาณสัก5หรือ6ท่านนะครับเพราะว่าเป็นช่วง ก่อตั้งนะครับของภาควิชานะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ ผมคิดว่านะครับทุกๆอย่างนะครับมันก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของอาคารเรียนนะครับตัวครุภัณฑ์นะครับรวมไปถึงสถานที่เรียนคณาจารย์นะครับก็มีความพร้อมนะครับมี ผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับที่สามารถที่จะให้ความรู้แก่นิสิตนะครับได้อย่างครอบคลุมนะครับทุกๆด้านนะครับ ก็คิดว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยทางภาควิชาเนี่ยก็มีความพร้อมในด้านต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับพร้อมที่จะให้การเรียนการสอนแก่นิสิตในรุ่นต่อๆไปได้อย่างมั่นใจนะครับ จากที่ได้สอนนิสิตมาหลายๆรุ่นนะครับเกือบ20รุ่นนะครับก็เห็นได้ว่านักกายภาพบำบัดที่จบจากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับก็จะมีคุณสมบัติเด่นก็คือหลักๆก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการมี soft skill ที่สามารถทำงานกับผู้อื่นได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นจากองค์กรได้นะครับก็เลยคิดว่าลักษณะเด่นๆตรงนี้น่าจะเป็นจุดเด่นของนักกายภาพบำบัดนอกเหนือจากวิชาการนะครับ